มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมียเก่าจอห์น วิญญู วอนเลิกทำร้าย ตอนนี้ move on มีแฟนใหม่แล้วค่ะ แพรชุติมาบุษราคำภักดี อดีตภรรยาของจอห์น วิญญู วงศ์สุรวัฒน์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมระบุว่า วันนี้แพรผิดสัญญา สัญญาที่เคยให้ไว้ว่า ต่อให้พี่ร้ายกับแพรแค่ไหน แพรจะไม่ทำร้ายพี่ คิดดูให้ดี แพรเก็บ แพรอดทน แพรปกป้องมาขนาดไหน แพรต้องรักมากแค่ไหน ขอโทษจริงๆที่แพรทนไม่ไหวแล้ว รู้ว่าเสียใจมากที่แพรไม่กลับไป และแพร move on แล้ว หยุดทำร้ายและจบเรื่องนี้กันสักทีนะคะ #เราเสียใจกันมามากพอแล้ว #คนที่รักเราก็เสียใจ เหตุก่อนหน้านี้นะคะ ฝ่ายชายได้มีการโพสต์ Instagram ยอมรับว่าเจ็บปวดมากกับการเลิกรา ในขณะที่ตัวฝ่ายหญิงเองก็บอกในทำนองที่ว่าไม่ได้อยากจะเลิกนะคะ แต่ในเมื่อถึงวันที่สุดแล้วก็ต้องก้าวออกมา และตอนนี้ก็เหมือนว่าสาวแพรจะ move on ได้แล้วจริงๆ เพราะใน IG ของเธอได้ลงรูป จับมือกับมือปริศนาพร้อมกับแท็กไปที่ Instagram ของชายคนหนึ่ง และเมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ